Mix น้ำในเซเว่นเป็นรสช็อกโกแลต milk เมจิ
อ่า
รสกาแฟนะคะโอริโอ
โอ
original นะคะ
โอเคโอโจออกใหม่เหรอทำไมโลโก้มันแปลกๆนี่โอโจทำไมโลโก้มันแปลกๆเอ๊ะมัชเมลโล่มันจะอร่อยมากนะถ้ามีมัชเมลโล่เนี่ย
ไหน อย่างแรกต้องบีบอย่างละเอียดเลยนะ พอแล้วแหละ
เห็นนะว่า layer ดูดิสวยมากเลยอะ
Welcome to Patty Variety Channel ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และทางเราก็ยังมี TikTok ด้วยนะ ไปติดตามกันเยอะๆนะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Patty Variety Channel นะคะ เย้ วันนี้เราจะมา พาไปซื้อของในเซเว่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะ mix เครื่องดื่มอะไรกันนะคะ อ๋อ วันนี้ทำคอนเซปต์ mix น้ำในเซเว่นนะคะเพราะว่าแฟมอคค่า
ไหมโอเค
แล้วก็ใส่แบบพวกท็อปปิ้งเล็กๆน้อยๆอ่ะปะ
กาแฟ โอเคงั้น base เราก็ไปหากาแฟก่อน
นี่
แล้วนมตัวนี้อ๋อนมช็อกโกแลตเหรอโอเค อ๋อโอเค
อันนี้นะคะ อย่างแรกที่เราจะทำจะเป็น Sunshine Daily เป็นรสช็อกโกแลต milk อันนี้หนึ่งอย่าง
ถ้ามีช็อกโกแลตเราก็ต้องมีท็อปปิ้งใช่ไหม
กาแฟ
เอาผสมกันสองอย่างเหรอ
ใช่
งั้นกาแฟก็
มันถึงได้เป็นมอคค่าไง
เอาเราเล็กนี่
นี่อันนี้
เมจิหรือไม่ก็ดัชมิลได้แล้วแต่ชอบ
เนี่ยต่อไปอันนี้อันที่สองนะคะ จะเป็นนมกาแฟดัชมิลนะคะ
ดัชมิล13.25 บาทแต่ถ้าเมจิ13 บาท ถูกกว่า25 ตังค์ไม่ต้องมีเศษทอนเอาอะไร
ใช่
เอาอะไรเลือก เมจิไหมจะได้ลงตัว
เมจิก็ได้
เนี่ยเมจิมีกาแฟเหมือนกัน
อันนี้นะคะจะเป็นเมจิ
นะ อ่า
รสกาแฟนะคะ
โอเค
ท็อปปิ้งเอาอันไหน
ต่อไป ท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้งใส่อะไรดี
ท็อปปิ้งก็จะเป็นพวกไอ้โกโก้ครันช์เนี่ยกรอบๆไง เฮ้ยถ้าโอริโอเออโอ้ตำๆอ่ะมันก็จะเหมือนเนี่ย มันจะเป็น crispy อ่ะ ใช่ ดีไหม
อันนี้ค่ะ
อันนี้
โอริโอ
จะมีสองอันให้เลือกก็คือ ไส้ขาว original กับไส้ที่เป็นช็อกโกแลต
แอนเอาอันนี้
เอาครีมเหรอ cookie and cream ใช่ไหม
กิน เป็นอันนี้นะคะโอริโอ original นะคะ
โอเค original โอเคอ่ะต่อไป ใส่เลย แล้วใส่กันแล้ว แล้วก็จะมีท็อปปิ้งยาวๆไหมมียังยาวๆอ่ะ หรือว่าเผื่อแล้วยาวๆจะทำเป็น
นี่โอโจ
อันนี้มันจะเป็น texture ตัวโอ้ยโอโจออกใหม่เหรอทำไมโลโก้มันแปลกๆนี่โอโจทำไมโลโก้มันแปลกๆทุกทีโอโจมันอ้าว
ไหน มันกลับหัว
ใครมาทำกับหัวเราเป็นคนดีครับเรากลับหัวคืนให้เขา อ่ะ โอโจ้ใส่ไหมให้แล้วใส่
หรือจะเอาเป็นแบบนี้อันเล็กอ๋ออันเล็กเรามี
เราจะโกโก้คั้นเดี๋ยวเราจะไปทุบไอ้นี่เดี๋ยวเราจะไปทุบไม่ไอ้คุกกี้อ่ะ คุกกี้ไปทุบอยู่แล้ว อันนี้จะแทงให้สวยๆเอาอ่ะ เอาโอโจ้ได้ใช่ไหมโอโจ้ถ่ายรูป
ราคาเท่าไหร่
โลโก้19 บาทนะ โอเคมีหรือเอาป๊อกกี้โอ้ครั้งที่เราทำโอโจ้ไปแล้ว ป๊อกกี้ก็เสียบได้นะเอาไหม
ได้ เอาใหม่
เปลี่ยนนี่ป๊อกกี้ เล็กก็พอจะได้ใส่พอดี
อันนี้คือป๊อกกี้รสช็อกโกแลตนะคะเราจะมาเสียบให้มันดูสวยๆ
โอเค12 บาทไป ตอนนี้มีกี่อย่างแล้ว ท็อปปิ้งมี2อย่างนะขออันนึงที่เป็น texture นิ่มๆเพื่อความแบบว่าจะได้เป็นพวกมัชเมลโล่เพื่อตัด
อ๋อมีไหมอ่ะ
มันจะต้องดูอ่ะไปดูมัชเมลโล่อ่ะเผื่อเจอ
มีไหม
หรือถ้าเกิดว่าเป็นเดี๋ยวนะจะพึ่งใจเย็นๆนี่ไง อะไรดีที่มันเป็นหยุ่นๆนิ่มๆเป็นตัดกับพวกช็อกโกแลตนะ
ไม่ใช่ ไม่รู้ไม่มี
เฮ้ยอะไรออกใหม่เนี่ย อ๋อจอลลี่แบร์เหรอใกล้วันฮาโลวีนหรือเปล่า
น่าจะใช่ จะเอานี้เหรอหรือว่าจะเอาอันไหน
อ่ะ เดี๋ยวนะเราคิดดูก่อนว่าจะกินแล้วมันจะยังไงมันกรอบๆมันควรจะมีนิ่มๆนะ เอ๊ะมัชเมลโล่จะอร่อยมากนะถ้ามีมัชเมลโล่เนี่ย หยุ่นๆนิ่มๆถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ไม่ต้องใส่
ที่นี่ไม่น่าจะมี จะเอาเป็นอะไรดีอ่ะ
เดี๋ยวลองดูก่อน
หรือจะเป็นเยลลี่อันนี้ แต่ทีนี้มันพร้อมดื่ม
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เพราะมันทำให้รสจางใช่มันต้องเอาของที่เป็นแห้งๆ
ไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าไม่นั่นก็ปีโป้ได้เพราะว่ามันจะเป็นความแบบ texture นุ่มๆได้
อ้าวเจอแล้วขนมปังและช็อกโกแลตชิพ
เออเดี๋ยวนะเออใช่ใช่เข้า concept เลยเพราะว่ามันจะได้เป็นโทนเดียวกันอ่ะขอถ่ายรูปก่อน
ช็อกโกแลตชิพ อันนี้นะคะจะเป็นวัตถุดิบอย่างหนึ่งถ่ายราคา
ราคาทั้งหมดอันนี้20 บาทนะครับไป โอเคต่อไปก็เหลือน้ำแข็งแล้วปากกดน้ำแข็ง
ไปเราไปกดน้ำแข็งกันไป เอากี่บาทดีเอานี้เนาะ
เอาใส่เดิม
พอไหม
เอาไปเลยก็ได้เพราะเดี๋ยวมันละลายก็ได้นั่นเอาให้สุด
เอาอีกเหรอ
เออให้สุดเลย อ่ะใส่ตั้ง
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไป เช็คบิลกันนะคะ
ตั้งกัน
มี
อเมริกาโน่ร้อนแก้วหนึ่งค่ะแก้วใหญ่
ครับ
ตอนนี้เรากำลังซื้อเสร็จแล้ว วันจะกลับบ้าน อย่างแรกนะคะ ก็คือจะมีป๊อกกี้
อ่ะป๊อกกี้ครับ
ป๊อกกี้แท่ง
อือฮึโอเค
และอันนี้เป็นโอริโอ original
โอเคโอริโอจ้า
แล้วก็อันนี้เป็นนม ซันชายเดลี่รส ช็อกโกแลต milk
โอเค
ส่วนนี้อีกอย่างนึงก็คือเป็นขนมปังเพิ่งเราก็จะมาทำเป็นท็อปปิ้ง
อือฮึ
รสช็อกโกแลตชิพเหมือนกัน
โอเคเข้าคอนเซ็ปต์ แล้วก็
แล้วก็อันนี้ นมเมจิรสกาแฟนะคะ
โอเคอ่ะ
แล้วก็อันนี้จะเป็น น้ำแข็งกับแก้วที่ไปกดมาจากเซเว่นนะคะ
โอเคอันดับแรกเปิดฝาก่อน
เอามา
แล้วก็ เอาหลอดครับแกะหลอดก่อนเลยหลอดอ่ะ แล้วเราเสียบลงไปนะ แล้วเราดูดน้ำที่มันละลายระหว่างทางออกมาให้หมดดูดน้ำกินไปก่อนเพราะว่าไม่งั้นนะความน้ำมันจะเจือจางทำให้รสไม่เข้มข้นนะนี่มันเคล็ดลับนะครับ หมดยัง โอเคหมดแล้วอ่ะโอเคอันดับแรกเดี๋ยวเราใส่นี่ก่อนครับ โอริโอแกะโอริโอครับ
เราจะบีบนะคะ บีบโอริโอ
เราพยายามเอานั่นขึ้นปลายอ่ะเพราะมันจะได้ไม่หก
ถึงจะเละใช่ไหม
ไอหัวเออแหละโอเค
มันจะไม่เอาแบบละเอียดเลยไหม
ใช่
อย่างแรกต้องบีบอย่างละเอียดเลยนะ พอแล้วแหละ
โอเค น่ากินมากเลย โอเค ใส่นมครึ่งหนึ่งก่อนนะเพราะเราไม่รู้ว่าถ้าใส่หมดแล้วเหลือไม่เหลือที่ให้นมที่เป็นช็อกโกแลตนะ ใส่ลงไปใช่ เลยว้าว
หมดเลยปะล่ะ
โอเคครึ่งพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวต้องมีอีกอันนึงนะใช่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่นะครับเขย่ายังครับ shake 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 โอ้ วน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 รอบโอริโอ ใช่นะ จะเห็นนะว่า layer ดูดิสวยมากเลยอ่ะ เนี่ยโอ้โห mix and match เนี่ยโอ้โห
มา น่ากินมากเลยเนาะ
อ่า โอ้ย
เอาขนมปังนะ ต่อไปเอาขนมปังและช็อกโกแลตชิพนะคะ ใส่ลงไปใน น้ำนี่นะคะ ที่เราจะผสมเนี่ยค่ะ อุ้ยแกะไงวะเนี่ย เราจะใส่กี่แผ่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบแต่เราอาจจะใส่แค่แผ่นเดียวนะคะ เอาอันที่ใหญ่ๆเนาะ
ใช่ เราจะใส่เราจะไม่เราจะบีบแค่2อันนะฮะแล้วก็ใส่เพื่อให้มันดูดน้ำ แล้วเราจะได้กินลงไป
อันนี้เราต้องฉีกนะคะ
ฉีกใส่ลงไปโอเคใส่ลงไป น่ากินมากแล้วก็ต่อไปปิดท้ายครับ
ไปจะเป็นใส่แบบท็อปปิ้งอันสุดท้ายนะคะ จะเป็นป๊อกกี้รสช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ที่เราซื้อจะเป็นกล่องเล็กนะคะ เพราะเราใส่ในปริมาณที่ไม่มากนักกำลังดี ใส่ลงไปเลย จึ๊ก ใส่กี่อันนะ 3ป่ะ
3
เป็นอันเสร็จพิธีในการขั้นตอนการทำนะคะ จะมีประมาณนี้ นี่นะคะจะเป็นอัน เสร็จสิ้นนะคะ mission complete แล้วนะคะ ที่เรามา mix เครื่องดื่มในวันนี้
เป็นไงน่ากินไหม
แบบของเราเองนะคะ จะไม่เหมือนใครนะคะ แต่ว่าถ้าใครจะทำตามก็คือทำเอาไปทำในจะซื้อจากเซเว่นมาทำเหมือนเราก็ได้นะคะ นั่นแหละ
โอเค
แต่ถ้าเราไม่ตามก็ปรับสูตรเป็นของตัวเองได้ เพราะในเซเว่นสามารถ mix ได้หลายๆอย่างนะคะ แล้วแต่ตามชอบค่ะ
ยกโชว์หน่อยครับว่าเราหมุนในแก้วให้ดูหน่อย โอเคหมุนให้ดูหน่อยปึ๊บลองชิมดูซิเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะคะ
มันก็ต้องหยิบขนมปังกินด้วยนะครับ
อร่อยแบบ dark
นะเข้ากันดีไหม
อร่อยแบบ dark dark
โอเค
เข้ากันเข้ากัน วันนี้นะคะเรามาในธีม สีน้ำตาล สีช็อกโกแลตนะคะ ทั้งหมดเลย อันนี้เราให้เต็ม10ไม่หักเลยนะ ว่ามันไม่หวานมาก สายสุขภาพก็กินได้นะคะ
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย